สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดมินเพียรพารวยนะคะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็จะพามาสรุปนะคะ ของวันที่ 28 ก่อนนะคะ ว่าแนวทางเป็นไงบ้างนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ออก 231 และ 95 นะคะ 95 นะคะ มาในตัวกันนะคะ ตัวกันนะคะ เข้ารูดนะคะ พี่น้อง FC บนไม่เข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ 25 นะคะ คิดว่าจะมา 65 มา 25 นะคะ มาตัวกันนะคะ เหมือนเมื่อวานนะคะ ถ้าใครฟังแอดจบนะคะ แอดบอกว่าอาจจะมาตัวเดิมนะคะ ของวันที่ 27 นะคะ 25 นะคะ มาจริงๆด้วยอย่างที่คิดนะคะ มาในตัวเน้นให้นะคะ แต่แอดมีตัวกลับนะคะ 11 611 บนหลุดนะคะ นอยปกตินะคะ 61 นะคะ สูตรนี้นะคะ เน้นไปที่ปกติและ VIP นะคะ 3 ตัวเราหลุดนะคะ 61 นะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ 6 นะคะ วันนี้ 7 ไม่มาเลยนะคะ พี่น้อง FC แอดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ 7 เราไม่มาสักรอบเดียวนะคะ อันนี้เขาเด่นวิ่งรูดนะคะ 82 หลุดนะคะ VIP นะคะ 33 นะคะ 33 เราหลุดนะคะ แอดเน้นให้ 55 นะคะ มา 33 เนาะ VIP นะคะ 894 นะคะ ในตารางเราก็ไม่มานะคะ มาแต่ 4 9 ไม่มานะคะ มา 2 8 ไม่มานะคะ สรุปเข้าแค่ 2552 นะคะ 6 มา 6 แต่ว่า 1 ไม่มานะคะ ก็สายวิ่งสายรูด 6 นะคะ แอดก็ยินดีด้วยนะคะ เข้านอยปกตินะคะ ถ้าสายวิ่งสายรูดนะคะ เราไปลุ้นต่อเลยนะคะ ของวันที่ 29 นะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไปอย่างไวนะคะ เลขในตารางนะคะ มี 3 มี 7 มี 0 มี 5 มี 4 มี 1 นะคะ จับวินในตารางนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะ เด่นแอดให้เด่น 7 เด่น 4 เด่น 0 นะคะ วิ่งรูด 7 4 นะคะ เจาะนะคะ 70 71 นะคะ 74 75 40 41 43 45 7 กับ 4 ต้องมานะคะพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารนะคะ กันนะคะ ให้กันไปที่0นะคะ ตัวกัน0ก็จะมี 05 นะคะ 05 08 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนะคะ 140 174 นะคะ 3 ตัวก็ตรงโต๊ดนะคะ 2 ตัวก็ไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์ และก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับชมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาดูนะคะ ตัวที่แอดฟันให้นะคะ 71 นะคะ 74 นะคะ 70 ก็ชอบนะคะ 41 นะคะ 45 นะคะ ชุดกันแอดให้กัน0นะคะสำหรับสายวิ่งและสายรูดนะคะแอดก็ให้ 2 คู่นะคะ 05 กับ 08 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 3 ตัวแอดชอบ 140 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเรานะคะ ปกติ VIP นะคะ พิเศษอุ่นเครื่องนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ